สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องแก๊งข้าใครอย่าแตะ อี พี สี่ เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่ตอนนี้ในโรงเรียนเขตพื้นที่ของแก๊งโอมโดนพังเละเทะไปหมดแถมยังโดนติดป้ายขู่คนในแก๊งจนทั่วโรงเรียนอีกด้วยทำให้พี่ออฟฟี่ต้องเรียกทุกคนมาประชุมด่วนออฟฟี่บอกว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะพวกแก๊งใหญ่ๆของโรงเรียนมันเห็นแก๊งโอมล้มแก๊งอื่นได้ก็เลยจะพยายามสกัดไม่ให้เราขึ้นไปเทียบเท่าทุกคนต้องคอยระวังตัวให้ดีโอมก็เลยถามความเห็นพี่ออฟฟี่ว่าพวกเขาต้องทำยังไงพี่ออฟฟี่ก็เลยให้คำแนะนำว่าถ้าโอมอยากเปลี่ยนกฎของโรงเรียนต้องสู้เพื่อเป็นที่หนึ่งเท่านั้นยอมไม่ได้แต่การที่จะทำแบบนั้นได้ต้องหาสมาชิกมาเพิ่มอีกเยอะเพราะตอนนี้แก๊งกระต่ายมีสมาชิกทั้งหมดรวมวีวีแล้วหกคนถ้วนเรียกได้ว่าไปดวลกับแก๊งใหญ่ก็เตรียมเป็นกระสอบทรายให้อัดเลยทีเดียวโอมเลยมอบหมายหน้าที่ให้ทุกคนแยกย้ายไปหาคนมาเพิ่มให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกคนก็ไม่รอช้าทำตามที่โอมบอกทันทีโดยที่บอยไปตามหาสถานที่ที่ตัวเองชอบนั่นก็คือห้องออกแบบเสื้อผ้านั่นเองจริงๆแล้วเขาน่าจะไม่ใช่ผู้ชายเต็มร้อยพอเข้าไปถึงบอยก็เจอแก๊งชะนีสามคนกำลังแต่งตัวประกวดเล่นกันอยู่อย่างสนุกสนานโดยที่บอยแอบดูอยู่ก็ฟินมากอยากแต่งตัวแบบนั้นสุดๆแต่ในชีวิตจริงเขาก็ทำไม่ได้เพราะไม่มีใครรู้ว่าเขาชอบผู้ชายระหว่างนั้นเองบอยก็ดันพลาดไปชนของตกแก๊งชะนีสามคนนั้นก็เลยหันมาเห็นและก็รีบแอ๊บแมนทันทีพร้อมกับพูดเสียงเข้มๆว่ามีธุระอะไรบอยก็เลยพูดความจริงไปว่าเขาเห็นหมดแล้วนะที่แสดงกันเมื่อกี้ทั้งสามคนที่ได้ยินแบบนั้นก็กลัวมากเผยตัวตนออกมาอ้อนวอนบอยว่าอย่าทำอะไรพวกเขาเลยเพราะโรงเรียนนี้ไม่ค่อยชอบพวกไม่แมนสักเท่าไหร่บอยเลยบอกว่าเขาไม่ได้ว่าอะไรและจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับแต่มีข้อแลกเปลี่ยนเล็กน้อยโดยการที่จะต้องให้เขาเข้าแก๊งชะนีด้วยนั่นเองแล้วก็ต้องมาอยู่แก๊งโอมกับเขาด้วยทำให้ตอนนี้บอยเป็นคนแรกที่หาสมาชิกมาได้ถึงสามคนด้วยกันตัดมาที่หมูเขาเดินแอบๆไปเรื่อยๆตามมุมตึกเพราะว่าต้องหนีแก๊งอื่นที่กำลังตามล่าตัวพวกเขาอยู่จนเข้าไปในห้องห้องหนึ่งและเจอกับแก๊งเกมเมอร์แก๊งเดิมเข้าสามคนนั้นพอเห็นหมูก็กลัวจนตัวสั่นถามหมูว่าโทรศัพท์พวกเขาก็ให้ไปแล้วจะเอาอะไรจากพวกเขาอีกถ้าอยากได้อะไรก็ให้พูดมาเลยแต่อย่าทำร้ายเขาหมูก็เลยเดินเข้าไปพร้อมควักมือถือออกมาขอร้องให้ทั้งสามคนสอนเขาเล่นเกมหน่อยทำเอาทั้งสามคนที่เห็นแบบนั้นก็ตกกระจายแทบแย่หมูบอกว่าอยากให้ช่วยสอนเขาแล้วก็มาอยู่แก๊งโอมกับเขาด้วยทั้งสามคนก็เลยสุมหัวประชุมกันว่าจะเอายังไงดีแล้วผลปรากฏว่าทั้งสามคนยอมอยู่แก๊งด้วยแต่ต้องพิสูจน์ด้วยการแข่งเกมกับพวกเขาก่อนว่าหมูมีฝีมือจริงๆและโชคดีที่หมูเอาชนะทั้งสามคนในเกมได้เขาก็เลยได้สมาชิกมาเพิ่มในแก๊งโอมอีกสามคนตัดมาฝั่งของเกียวคนอื่นไปหาพวกมาเพิ่มส่วนเกียวมาเดินหาสาวซะงั้นระหว่างนั้นเกียวก็ดันถูกแก๊งไหนไม่รู้หาเจอเขาเขาก็เลยทำเป็นกล้าๆกลัวๆหยิบกระดาษขึ้นมาปาพร้อมกับทำเสียงเข้มๆอย่างกับพระเอกลิเกเรียกสามคนนั้นให้เดินเข้ามาหาหน่อยพอสามคนนี้เห็นว่าเกียวเป็นแก๊งที่ล้มพี่แวได้ก็เลยกลัวมากและรีบก้มหัวเข้าไปหาทันทีเกียวถามทั้งสามคนว่าอยากเข้าแก๊งเขาไหม ทั้งสามคนได้ยินแบบนั้นก็รีบตอบรับทันทีเพราะว่าการเข้าแก๊งใหญ่ๆในโรงเรียนได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเกียวมันก็ยังไม่ยอมหยุดบ้าอำนาจสั่งให้ทั้งสามคนไปหามอไซค์มาสอนเขาขับรถหน่อยเพราะว่าจะเอาไปคุยกับสาวนั่นเองเขาคิดว่าผู้หญิงชอบผู้ชายขับมอไซค์ทั้งสามคนก็รีบไปหามาอย่างไวแล้วก็คอยจับมือสอนทีละสเต็ปอย่างกับเด็กอนุบาลหัวหน้าบ้าบออะไรของมันขี่มอไซค์ไม่เป็นในขณะที่กำลังหัดอยู่นั้นเกียวก็ดันพลาดขี่มอไซค์ล้มจนได้เป็นแผลทั้งคนทั้งมอไซค์เลยทีเดียวระหว่างที่เกียวกำลังนอนเจ็บอยู่ทันใดนั้นเองก็มีแม่สาวหน้าดุเดินเข้ามาตามหารถตัวเองเธอชื่อว่าญี่ปุ่นเห็นเธอเป็นผู้หญิงแบบนี้แต่ญี่ปุ่นมีนิสัยเหมือนผู้ชายมากเก๋าไม่แพ้พวกระดับหัวหน้าแก๊งเลยทีเดียวเกียวที่คิดว่าจะใช้แผนทำเสียงเข้มๆเสียงดังใส่ให้ญี่ปุ่นกลัวแต่ที่ไหนได้โดนซัดหน้าไปหนึ่งทีจะลงไปนอนกองกับพื้นซะงั้นพร้อมกับบอกว่าอย่าให้รู้นะว่ามายุ่งกับรถเธออีกไม่งั้นรอบหน้าเธอไม่ปล่อยไว้แน่แทนที่เกียวมันจะกลัวแต่ดันยิ้มตกหลุมรักญี่ปุ่นซะงั้นเขานอนเหม่อมองหน้าพูดไม่รู้เรื่องจนญี่ปุ่นถึงกับงงเลยว่าเกียวไปเมากาวที่ไหนมาตั้งแต่วันนั้นเกียวก็คิดมาตลอดว่าญี่ปุ่นนี่แหละคือเนื้อคู่ของเขาและเขาก็ตั้งเป้าหมายว่าจะตามจีบญี่ปุ่นจนกว่าจะติดให้ได้ตัดมาที่โอมเขามาที่ห้องพวกเด็กเรียนระดับแนวหน้าของโรงเรียนระหว่างที่โอมกำลังยืนฟังประธานนักเรียนปีหนึ่งที่กำลังสอนพวกรุ่นพี่เกี่ยวกับระบบต่างๆที่ใช้เรียนอยู่นั้นรุ่นพี่ก็หันไปเห็นพอดีและเรียกโอมเข้ามานั่งฟังด้วยกันแต่เหมือนว่าแม่สาวประธานนักเรียนคนนี้จะรู้ว่าโอมคือคนที่ล้มพี่แวร์ได้และพวกเธอเองก็ไม่ชอบเรื่องต่อยตีสักเท่าไหร่ก็เลยบอกกับโอมว่าห้ามมามีเรื่องที่นี่เด็ดขาดซึ่งโอมก็รับปากแต่เหมือนว่าประธานนักเรียนจะไม่เชื่อก็เลยเรียกโอมออกมาคุยตัวต่อตัวนอกห้องเธอถามโอมว่ามาที่นี่มีเหตุผลอะไรโอมเลยอธิบายให้ฟังว่าเขามาหาคนเข้าแก๊งเพิ่มแต่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเขาแค่ต้องการจะเป็นที่หนึ่งของโรงเรียนและเปลี่ยนกฎต่างๆให้คนอยู่แบบไม่ต้องหวาดกลัวแบบนี้เป็นที่ที่ทำให้คนอยากเรียนได้เรียนจริงๆพอสาวประธานนักเรียนได้ฟังก็เลยไว้ใจโอมและพาโอมลงไปที่ห้องลับใต้ดินห้องหนึ่งห้องนั้นเต็มไปด้วยนักเรียนเด็กเรียนทั้งหมดที่มาเพื่อเรียนหนังสือจริงๆพวกเขาต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆเพราะก่อนหน้านี้หนังสือหรือสิ่งของที่พวกเขาตั้งใจประดิษฐ์ต่างๆโดนพวกอันธพาลทำลายทิ้งแถมบางคนยังโดนทำร้ายก็เลยต้องมารวมตัวกันแอบอยู่ในนี้โอมได้ฟังแบบนั้นก็หดหู่มากเขาสัญญากับทุกคนว่าจะเปลี่ยนแปลงโรงเรียนให้ได้แค่มาอยู่แก๊งเขาสาวประธานนักเรียนก็เลยบอกว่าพวกเธอจะร่วมด้วยแต่พวกเธอจะใช้สมองแทนการใช้กำลังหลังจากหาสมาชิกได้แล้วโอมก็เดินมาชิงช่องคนเดียวในห้องน้ำก็ไปเจอกับพวกแก๊งนัดเก็ตที่ยืนเล่นกันอยู่พวกนั้นโกหกว่าอยากเข้าแก๊งด้วยแต่ให้โอมไปสถานที่ที่หนึ่งกับพวกเขาก่อนด้วยความซื่อของโอมก็เชื่อเดินตามพวกนั้นไปแต่พอไปถึงพวกนั้นกลับเตรียมจะเสิร์ฟบาทาให้เขาซะงั้นทันใดนั้นเองไฟก็ดับลงและวีวีก็วิ่งเข้ามาช่วยจัดการทั้งสามคนจนหมอบลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงแทนสักพักก็เหมือนจะมีกำลังเสริมจากแก๊งนักเก็ตขึ้นมาอีกโอมก็เลยพาวีวีวิ่งหนีออกไปพอหนีจนปลอดภัยแล้ววีวีก็บอกว่าวิชาที่สอนไปให้เอาออกมาใช้บ้างก็ได้โอมเลยถามวีวีว่าแอบเดินตามเขามาหรอ วีวีก็เลยบอกสาเหตุที่เธอตามมาช่วยได้ทันเพราะเธอก็อยู่กลุ่มเด็กเรียนห้องลับที่โอมเข้าไปเมื่อกี้เหมือนกันตัดมาทางฝั่งของบอยเขาก็มานั่งรอพี่หน้าเข้มที่ร้านชานมเหมือนเดิมโดยเอาเหตุผลอ้างว่าจะชวนเข้าแก๊งมาใช้แต่ไม่ว่ารอเท่าไหร่พี่หน้าเข้มก็ไม่โผล่มาสักทีจนเขากินชานมหมดไปเกือบสิบแก้วบอยนั่งรอจนค่ำคนหมดร้านเบื่อเบื่อก็เลยเอาเม็ดไข่มุกมาเป่าเล่นทันใดนั้นเองพี่หน้าเข้มก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมกับมือมาบังไข่มุกไว้ได้พอดีเขาเดินมาทักทายบอยว่าแข่งกินจุหรอถึงกินเยอะขนาดนี้บอยก็เลยเอาเงินห้าบาทที่พี่เข้มเคยจ่ายให้คืนไปและทั้งคู่ก็เริ่มคุยและรู้จักกันมากขึ้นโดยที่รู้แล้วว่าบอยเรียนสาขาไฟฟ้าส่วนพี่นาเข้มเรียนสาขาโยธาในขณะที่บอยกำลังจะถามพี่นาเข้มเรื่องแก๊งต่างๆในโรงเรียนอยู่ๆก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาพอดีพี่นาเข้มก็เลยขอตัวไปก่อนแต่ก่อนออกจากร้านไปเขาก็บอกกับบอยว่าถ้าว่างๆมาหาเขาที่สาขาโยธาได้นะบอยก็เหมือนจะตกหลุมรักพี่นาเข้มไม่ไหวแล้วรีบตะโกนถามชื่อทันทีแต่พี่นาเข้มก็ไม่ยอมบอกยักคิ้วแบบเท่ๆไปหนึ่งทีก่อนจะเดินออกจากร้านไปตัดมาที่หอพักโอมกลับมาคนแรกเขาอาบน้ำเสร็จก็มายืนรอเพื่อนๆหน้าห้องขณะนั้นบอยก็เดินมาพอดีพร้อมกับเดินเหม่อยิ้มนึกถึงแต่หน้าพี่หน้าเข้มมาแต่ไกลเลยจนโอมถึงกระแซวก่อนที่บอยจะเดินเข้าห้องไปเกียวก็เดินตามมาติดๆอาการเดียวกันเลยยิ้มเหม่อแบบนั้นแต่แตกต่างกันที่เกียวมีน้ำแดงไหลออกมาจากหน้าด้วยโอมที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมากถามเกียวว่าไปโดนอะไรมาเกียวเลยบอกว่าเขาโดนกามเทพเล่นงานมาทำเอาโอมได้ยินแบบนั้นก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยทีเดียวว่าทำไมเพื่อนเขาเพี้ยนไปกันหมดเลยวันนี้เช้าวันต่อมาพี่ออฟฟี่เรียกทุกคนในแก๊งมารวมกันเพื่อพูดชี้แจงอะไรบางอย่างโดยการปลุกระดับตะโกนเสียงแทบแหบคอแทบอักเสบเลยทีเดียวบอกว่าแก๊งกระต่ายของพวกเขาจะเป็นที่หนึ่งแต่ตัดมาที่สมาชิกแก๊งตอนนี้ไม่มีใครสนใจพี่ออฟฟี่เลยแม้แต่คนเดียวลูกน้องของหมูก็เอาแต่ยืนเล่นเกมลูกน้องบอยก็เอาแต่ถ่ายรูปพวกที่โอมชวนมาก็เอาแต่ปรึกษากันเรื่องเรียนทำเอาพี่ออฟฟี่ถึงก็ปวดหัวเลยแบบนี้จะไปสู้ใครเขาได้ซึ่งวีวีก็เห็นด้วยเธอเข้ามาคุยกับโอบอกให้ปล่อยพวกเขาไปเถอะแบบนี้เหมือนมาเจ็บตัวฟรีเลยถ้าโดนเล่นงานขึ้นมาแต่โอมไม่สามารถทิ้งได้เพราะสัญญากับเด็กเรียนพวกนี้ไปแล้วระหว่างนั้นอยู่ๆก็มีแก๊งไม้ทีเดินเข้ามาหาเรื่องทันใดนั้นเองก็มีนักเลงที่ไหนไม่รู้เดินเข้ามาอีกเกือบสิบคนพร้อมกับบอกเกียวว่าพวกเขาไปหาคนมาเพิ่มแล้วนักเลงพวกนี้คือลูกน้องของเกียวนั่นเองเกียวที่เห็นแบบนั้นก็ทำเสียงเข้มพูดเสียงดังแล้วเสียงดังอีกว่าให้สั่งสอนพวกที่เข้ามาหาเรื่องนี้ทีลูกน้องเกียวก็เลยพาพวกแก๊งไม้ที่ออกไปตืบนอกห้องหลังจากนั้นพี่ออฟฟี่เห็นว่ามีนักเลงอยู่บ้างก็น่าจะพอสู้ได้ก็เลยให้โอมเกียวหมูบอยตั้งชื่อแก๊งขึ้นมาทั้งสี่คนเลยสุมหัวปรึกษากันเถียงกันว่าให้ชื่อชานมบ้างแก๊งแตกหนึ่งบ้างเรียกได้ว่าแต่ละชื่อตลกตลกทั้งนั้นอยู่ๆโอมก็พูดขึ้นมาว่าชื่อแก๊งต้องแสดงถึงความยิ่งใหญ่จุดเริ่มต้นของพวกเราไม่ว่าเราจะมาไกลแค่ไหนก็อย่าลืมว่าพวกเราเป็นใครเพื่อนๆได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกฮึกเหิมมากบอกว่าให้เอาชื่อที่โอมคิดนี่แหละให้ขึ้นไปบนโต๊ะไปประกาศเลยพวกเขาก็รอฟังกันทุกคนโอมรีบปีนขึ้นไปบนโต๊ะพร้อมกับชูมือและตะโกนสุดเสียงว่าต่อไปนี้ทุกคนจะมีชื่อแก๊งว่าแก๊งกระต่ายทำเอาสมาชิกที่ฟังอยู่ถึงกับยืนเงียบในความน่ากลัวของชื่อนี้เรียกได้ว่ามีคนตดยังได้ยินเลยทีเดียวพี่ออฟฟี่ที่เห็นว่าคนเริ่มไม่มั่นใจกันแล้วก็รีบปลุกความฮึกเหิมชูมือตามโอมพร้อมกับตะโกนว่าแก๊งกระต่ายทุกคนก็เลยพากันทำตามหมดและใช้ชื่อนี้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะจบลงไปแล้วสำหรับแก๊งข้าใครอย่าแตะตอนที่สี่เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย